ใช่เลย ครับ พอดีมาเติมน้ำมันนะครับเจอกบ ไหนไหนไหน นี่ตัวไงปะเห็นปะ เฮีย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  โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห ตัวใหญ่เลยน่ะ มามา ครับย่ำ ย่ำเห็นไหม ไหน ไม่อยู่อีก ยังวะ ตัวใหญ่ดิ
อยู่อะ อยู่
เรื่องที่ไหน
รอหน้าปั๊มกันเลยทีเดียวนะครับ
อยู่อีกแล้ว โดน โอ้หลุด
อะไร โอ้กินอีกเสีย
เอาอีกวะ
หมูเห็นคนแล้ว
อืมคืนละวะอีก
หมูกินกินเขากินเขา
กันอีกวะ ว่าจับเอาดีกว่ามั้งนี่ เอาแล้ว จับเอาวะ ดูยังแบบนี้ ไปแล้ว หืม กันเอาอีกกันปะ กันได้บ่
เออ เดี๋ยว
โดนแล้วทีนี้ โอ้ เอาอยู่อ่ะ
แทงหลังกัน
โอ้เอาจนได้นะครับผม โอ้ไปไป งบ
เร็วเร็วเร็วไอ้คนเร็วเร็ว ใส่ถัง
โอ้ โดนแต่เช้าวันเนี้ย
โอเค รอหน้าปั๊มกันเลยทีเดียว
ศรพิษ สะกิดเป็นตาย โอ้ยไอ้คนนี้
โอเค
ปล่อยนะครับผม ตะกี้ตกได้ตรงตรงปั๊มน้ำมันนะครับ กบ นะครับ ตรงนั้นน้ำมัน แห้ง แล้วก็น้ำไม่มันเสียเลยนะท่านผู้ชมเนาะ มาปล่อยตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยว
ตรงนี้อุดมสมบูรณ์กว่านะครับ ตรงนี้เป็นคลองนะลองลองถ่ายตรงนี้
ล่องแล้วล่องไป
ลองต่อจากคลองนะครับผมเดี๋ยวเราปล่อยตรงนี้แหละอ่ะไปกับเทนั่งปล่อยไปเลยเนาะ
อืมไม่ตายแล้วมึงไป
ไป อุ้ย รอดแล้ว ไม่ไปหรอก โอเคครับผมปล่อยมันไป ไม่เอา <laughs> ไป โอ้ เดี๋ยวก็ไปช่างมันมา ปิด